เทพบุตรซึ่ง ปิติยินดีกับบุญที่อุทิศไปให้
โอ้
ที่ระลึกถึง เพราะเขาสว่างเพิ่มขึ้น
โอ้สาธุ
วิมานสว่างสมบัติอมรทิพย์สว่างไสว ใจใส รัศมีกายพลึบเลย
อ๋อ
ปลื้มทนไม่ไหว โน่นบอกบริวารไปเอาราชรถลงไปดูเทพธิดาเมืองมนุษย์ถึงห้น่อย
โอ โอ้ย
โอ้โหไปหยุดอยู่ก้ลางอากาศนะ
โอ โอ้โห
ปลื้มนี่ขนลุกแล้วเล่าแล้วขนลุกเลย
อ๋อสาธ
มันปลื้มปิติ
ุ
ปลื้มตามเขาเนอะ
ครับ
อย่าลืมว่านี่เล่าฝันให้ฟัง
ครับ
ก่อนนั่งธรรมะ
ครับ
ลืมไปแล้วหรือยัง
ไม่ลืมครับ
ไม่ลืมนะ
ครับ
เป็นเรื่องฝันในฝัน เรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นยาก
ครับ
อย่านึกว่าง่ายนะ ที่เทพบุตรกับเทพธิดามีความระลึกนึกถึงกัน
ครับ
ปกติพอไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยมักจะมีสิ่งใหม่ๆให้เรียนรู้
ครับ
และก็ให้มองดู
ครับ
ให้ชื่นชม
ครับ
ในความผูกพันข้ามชาติ กับความดีซึ่งกันและกันเนี่ย
ครับ
มันทำให้ ใจเป็นดวงเดียวกัน แล้วพอรับบุญแล้วมาเลย
ครับ
มาเลยแหละ
โอ้
ราชรถกับบริวารจำนวนหนึ่ง สุขใสสว่างมาเลย
โอ้
ลอยอยู่กลางอากาศ ใจของเทพบุตรก็ชอบดู เทพธิดาในเมืองมนุษย์ ยิ้มนะ
อ๋อ
สดชื่น
ครับ
เบิกบานแปลก
ครับ
นี่เป็นเรื่องแปลกจริงๆดูถ้าเทพธิดาเบิกบานก็จะเบิกบานไปด้วย
ครับ อ๋อ
จะสดชื่นก็จะชอบดูนะ และยิ่งเป็นบุญและตอนนี้รู้เรื่องบุญแล้ว
ครับ
เพราะไปอยู่ในภพภูมิที่เสวยผลบุญ
ครับ
เห็นผลแห่งวิบาก
ครับ
ที่เป็นกุศล เป็นความดีอะไรต่างๆที่ทำเอาไว้ แล้วก็เข้าใจ เรียนรู้ได้เร็วทีเดียวเพราะพื้นฐานใจเทพบุตรก็ใจงามอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เรียนรู้เรื่องบุญ เรียนรู้เรื่องการปฏิบัติธรรม เรียนรู้เรื่องการอนุโมทนาบุญ
ครับ
ปลื้ม พอชื่นใจแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว รู้เรื่องขนาดเวียนประทักษิณ
โอ
มหาธรรมกายเจดีย์เป็นนะ
้ โอ
ทำไป้เล่นเลย
โอ้
ใครไปแอบกระซิบก็ไม่รู้
ครับ
ก่อนที่จะกลับวิมาน
ครับ
เวียนประทักษิณ
โอ้
ชื่นอกชื่นใจ เหมือนตัวมีส่วนแห่งบุญ ทุกๆบุญในสถานที่นี้
ครับ
ความรู้สึกของ เทพบุตรของชาวสวรรค์แปลกดี
ครับ อ๋อ
น่าชื่นใจนะ
ครับ
แล้วก็ กลับวิมานช้าๆแล้วไปเร็วเอาตอนจะ พ้นขึ้นไปแล้ว
ครับ
โยชน์หนึ่งก็วึดไปเลยถึงเลย
อ๋อ
นี่เทพบุตรเทพธิดาเขาต้อง ระลึกถึง คุณงามความดีซึ่งกันและกันอย่างนี้ น่าชื่นอกชื่นใจ รัศมีสว่างไสว ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
อืม
เวลาอุทิศส่วนบุญไปให้เนี่ย บุญจะเพิ่ม
ครับ
สมบัติอันเป็นทิพย์ตั้งแต่วิมาน ทั้งสวนทั้งสระทั้งบริวาร
ครับ
แล้วก็จะเริ่มต้นที่กายของเทวบุตรก่อน
ครับ
จะสว่าง เครื่องประดับจะระยิบระยับระยิบระยับ
อ๋อ
ระยิบระยับ แล้วเวลาเขา อยู่กลางอากาศ เวลาพึงพอใจ เทพธิดาในเมืองมนุษย์เนี่ย เครื่องประดับในตัวจะ ระยิบระยับระยิบระยับ
ว้าว
คือเพชรโดนแสงนี่มันยังเคืองตานะแต่ว่าก็ไม่รู้จะอุปมาไงคือมันคล้ายๆคล้ายๆเพชรที่ต้องแสง
ครับ ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมัน ระยิบระยับไปทั้งเนื้อทั้งตัว
อ๋อ
คือดูแล้วมันสวยเนี่ย
ครับ
สง่างาม
อืม
เวลาเขาปลื้มมันออกมาจากใจก่อน
ครับ
จากใจแล้วถึงกาย ถึงเครื่องประดับ
ครับ
ถึงรัศมีข้างนอกสว่าง ดีไหม
ด
ดี
คีรับ
นะ <laughs> นี่และบางท่านเนี่ย ชาวสวรรค์ก็โจทย์กันเลยเอ้า ทำบุญที่นู่นเอ้าทำบุญที่นี่อีกแล้ว
อ้าว
เอ้านี่
อ๋อ
เอาโน่นยกเอามา
อ๋อ
โอ้แห่งทะเลบุญอีกแล้วเนี่ย
ครับ
เขาลือกันไปหมดเลย
อ๋อ
มีอยู่ท่านหนึ่งเนี่ย เขาลือกันเลยนะ คุณหญิงอะไรนะ เขาเรียกคุณหญิงแม่นะคุณหญิงอะไรนะ
คุณแม่สมนึก
คุณหญิง สมนึก
สมนึกครับเปรมวัฒนะ
อะไร เปรมวัฒนะ
ครับ
แกล้งจำไม่ได้งั้นนะ
<laughs> กดหยิกแม่
โอ้โหเขาปลื้มโอ้ปลื้มเนี่ยทำที่นู่นทำที่นี่ทำปลื้ม เพราะดวงบุญในตัวท่านสว่าง
ครับ
ดวงใจท่านสดใส บุญเต็มเปี่ยมและปลื้มสว่างสวัย มีหลายคนที่มีชื่ออย่างนี้ที่เขารู้จักกันนะ
อ๋อ
คุยกันนะพวกเรานี่แหละ
อ๋อสา
เวลาทำบุญ โอ้ทำแล้วทำอีกทำแล้วทำอีก
ธุ ครับ
อย่าง คุณพวงคุณลืนูถ้าพูดบ่อยเดี๋ยวก็จะเบื่อ ฉะนั้นก็ไม่อยากจะพูดละ
ครับ
เทวดาก็พูดถึงกันว่าอย่างไร
ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวก็จะเบื่อซะก่อน
ครับ
อย่างนี้หลายๆท่านนะจ๊ะหลายท่าน ถ้าจะมาเอ่ยนามกันเลยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็จะโจทย์กันตั้งแต่ภูมิเทวา แล้วก็ไปลุกขเทวาอากาสเทวา สูงขึ้นไปชั้นจตุมหาราชิกาดาวดึงขึ้นไปเรื่อยๆเลย
ครับ
ปลื้มมันน่าปลื้มนะชื่อเราที่ชาวสวรรค์ก็จำได้
ครับ
มันน่าปลื้มทีเดียว พอเอามา ถวายขนาด สงวนนามนะ
ครับ
ไม่เปิดเผยนามเวลาทำบุญ
อ๋อ
ยังรู้เลยไปตรงนั้นมันเปิดหมด
โอ
มันปิ้ดได้แต่ในเมืองมนุษย์
ครับ
ไม่เปิดเผยว่าใครทำ
อ๋อ ครับ
มันแปลกเพราะว่าอะไร แม้เราไม่เปิดเผยความสว่างของดวงจิตมันเกิด
อ๋อ
เพราะบุญก็ไปเต็มเปี่ยม
ครับ
แล้วสว่างนี่มันวาบก็ไปถึงดาวสวรรค์
อ๋อ
เขาก็มองโดยทิพจักขุดู
อ๋อ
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 กะสาธุขึ้นมา
อืม
บ้างก็ประคองอัญชลี บ้างก็ นั่งนิ่งๆบ้างก็
ครับ
ยืนเฉยๆแต่ยิ้ม มันขึ้นอยู่กับใครทำเป็นขนาดไหน
ครับ
หรือปลื้มขนาดไหนที่ไม่ปลื้มเป็นไม่มีเลย
อ๋อ
และของเรานี่นะ โอ้ยไม่ค่อยได้หยุดอนุโมทนาหรอก
ครับ
เดี๋ยวก็ปลื้มเดี๋ยวก็ปลื้มเดี๋ยวก็ปลื้มปลื้มกันไปเรื่อยๆเลย
ครับ ครับ
ดีไหมจ๊ะอย่างนี้ดีไหม
ดีครับ
ดีนะหลวงพ่อว่า หลวงพ่อว่าดีทีเดียวแหละ
ครับ
บุญทำไว้นะลุงนะทำเอาไว้ให้มันเยอะๆทำมากอุปสรรคก็มีน้อย ทำน้อยอุปสรรคมันก็มีเยอะ
เยอะครับ
เราจะไปสู่ที่สุดของธรรมเนี่ย อุปสรรคไม่ควรจะมี
ครับ
วันเสาร์จำได้ไหม มารมี บารมีลด
ลด
มารหมดบารมีเพิ่ม
มา เพิ่มครับ
เราเคยได้ยินแต่ว่า ไม่มีมาร
บารมีไม่แก่
บารมีไม่แก่
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มารมันแปลว่าผู้ขวางอะหรือแปลว่าอุปสรรค
ครับ
มีอุปสรรคมันจะไป บารมีมันจะไปเยอะยังไงมันถูกตัดออกไป เพราะฉะนั้นอย่าให้ ตัวของเราเนี่ยมีอุปสรรค จะต้องให้ ใจเนี่ยต้องใสใสทีเดียว ให้มันสว่างไสว วิมาน บางคนเนี่ย จะไปเล่าเลย เอาไว้ค่อยละเอียดกว่านี้หน่อย
ครับ
ไม่ค่อยจะละเอียดกันอะ
ครับ
ละเอียดหรือยัง
ละเอียด
อะไรจะละเอียดกันท่านนั้น โอ้โห นัดแน่กันละเอียดเลยนะ โอ้ หลวงพ่อเนี่ยอยากให้ลูกทุกคนไปชั้นดุสิตนะ
สาธุ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคน
ครับ ครับ ไปครับสมัครครับ
อยากจะไปดุสิตกันทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ย
ทั้งหมดครับ
ไอ้ตรงนั้นน่ะ อะไรล่ะ มันเหมาะสำหรับ ผู้ที่จะเป็นยอดนักสร้างบารมีนะ จะไปสนุกสนานเพลิดเพลินอะไรแบบ ชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ย เขาไม่ค่อยจะมีนะ แต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้สนุกอะไรมันก็มีความเพลิดเพลินเพราะว่าเป็นกามภพ
ครับ
ก็จะมีความสนุกสนาน แต่เนื่องจากว่าเป็นที่ชุมนุมของ พระโพธิสัตว์
ครับ
พระบรมโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านไม่ค่อย จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องเพลิดเพลินแบบ ชั้นหนึ่งชั้นสอง
ครับ
อย่างนี้เรายังจะสมัครใจไปกันหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
สมัครครับ
สมัครใจนะ
ครับ
เอาให้แน่ๆนะ
ครับแน่ครับ
อ้าว เอาให้แน่ๆ และยิ่งวงบุญพิเศษได้ ไม่มีกิจอย่างอื่นเลยวงบุญพิเศษ เดี๋ยวก็จะเบื่อหน่ายกันนะสิ มีแต่นั่งหลับตานะ
ครับ
ยกเว้นไอ้รอบๆวงบุญพิเศษ ก็ยังมีสนุกสนานดูอย่างคุณยายของเราสิ วิมานมีก็มาอยู่
ครับ
กับทีมงาน ทำความละเอียดกันไปเรื่อยๆผิดแผกจาก เจ้าของวิมานอื่นๆของเขาจะมีความสนุกสนานเพลิดเพลิน เดี๋ยวก็มีสังสรรค์
ครับ
นัดกันโน่นนี่กันโอ้เหมือนสังคมในเมืองมนุษย์นี่แหละ
ครับ
แต่ว่าปราณีตกว่าละเอียดกว่า เดี๋ยวเอาแล้ว นัดแนะกันอีกแล้ว จากวิมานนี้ไปวิมานนู้นนัดแนะกันมา เป็นอย่างนี้เนี่ย คิดกันให้ดีเนี่ยจะไปวงบุญพิเศษกันเนี่ย ที่นั่นเนี่ยเหมาะสำหรับผู้ที่เห็นภายใน สังสารวัฏ
ครับ
ถ้าเห็นภายในสังสารวัฏแล้วก็ อะไรมันก็ไม่อยากเอาอยากจะไปอยู่ตรงนั้น อย่างวันนี้หลวงพ่อกำลังสองจิตสองใจเอ๊ะเราจะเล่าเคสสตี้ ตรงนี้ดีไม่ดีนะ
ดีครับ
ยังไม่รู้เลยจะเล่าเรื่องอะไร คือ มันชวนสลดสังเวชมากกว่า เพราะที่ว่าเกิดธรรมสังเวชมัน เคสนี้นี่ เจ้าของเรื่องเนี่ยยังมีชีวิตอยู่
อ๋อ
แล้วก็ชีวิตปัจจุบันเนี่ย เจอวิบาก แล้วก็ใช้กฎแห่งกรรม มาตลอดตั้งแต่ยังเยาว์วัย เรื่อยมาเลยเนี่ย
อ๋อ
ทีนี้ ตัวเองก็เบื่อ ชีวิตอย่างนี้ทุกระทม กับวิบากกรรม อยากจะรู้เรื่องราวชีวิตของตัวเอง
ครับ
เพื่อให้เป็นกรณีศึกษา แต่พอฝันได้ฝันไปแล้ว ถ้าเกิดเจ้าตัวอยู่จะเฉาสิ
อ๋อ
มันยังเหงา เพราะว่า ชีวิตที่ เวียนว่ายตายเกิดเอาแค่ช่วง ใกล้ๆเนี่ยนับจากชาตินี้ถอยหลังไปเนี่ย เป็นชีวิตที่ วนเวียนอยู่ใน มหานรก
โอ้
มหานรกขุมบริวาร
โอ้
ยมโลก แล้วก็มาเป็นอะไรต่ออะไร โดย กรรมเจ้าชู้นะ
อ๋อ
แล้วก็เกิดไปเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรสารพัด แล้วก็เดี๋ยววนลงไปอีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
คล้ายๆกับสถานที่นั้นเป็น home sweet home ของตัวไงก็ไม่รู้
อ๋อ
ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย
อ๋อ
มีบางช่วงก็มาเจอกันกับวงบุญ ของพวกเรา อาชีวิตก็ ดีขึ้นมาหน่อยอันเดี๋ยวพลัดกันไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ การเล่าเรื่อง ทันทรมานขุมกาเม ในมหานรกเล่ายาก
ครับ
ไอ้ถ้าพูดเบาๆ ก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ถ้าพูดแบบจริงใจ เดี๋ยวก็จะว่าหลวงพ่อเป็นอะไรไปเนี่ย มันยากตรงนี้
ครับ
แล้วเราจะเอากันยังไงเนี่ย ถ้าไม่เล่าก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรไอ้กรรมเจ้าชู้มันขนาดไหนเนี่ย มันรุนแรง ดูแลสยองเลยเดียว นี่ยังไม่ได้เล่านะนี่แค่หารือ
ครับ
ยังหารือกันอยู่
ครับ
ยังไม่ได้เล่า
ครับ
แล้วก็ ในยมโลกก็ ยังไปเจอไอ้ปีนต้นงิ้ว
อ๋อ
ไอ้ปีนที่ต้นงิ้วเนี่ย นึกว่าจะมีเฉพาะ ไอ้ผิดลูกผิดเมียผิดสามีกัน อันนี้ไม่ต้องไปผิดอย่างนั้นแหละ มันยัง ไปอยู่ แล้วต้นงิ้วมันก็มีหลากหลายทีเดียวนะ
อ๋อ
ต้นเล็กต้นกลางต้นใหญ่
อ๋อ
น้ำเล็กน้ำกลางน้ำใหญ่
อ๋อ
หรือขึ้นไปใหม่ๆไม่มีหนามพอไปโผล่กลางต้นเอาหนามค่อยๆจนกระทั่งมัน
โอ้
ใหญ่ตรงปลายอย่างเงี้ย
โอ้
อีกาปากเหล็ก หมานรกมีจริง
โอ้
หมาดำ ฟันเหล็กตาแดงๆเนี่ย
โอ้
มันจะสูงขนาดเอวของสัตว์นรก
อืม อืม
โดยสัดส่วนถ้าเรายืนแล้ว มันสูงขนาดเอวเราก็ไม่เล็กนะ
ครับ
อย่างนั้นก็มี บางต้นก็ขึ้นเดียวบางต้นขึ้นหมู่เล็ก
อ๋อ
บางต้นหมู่ใหญ่
โอ้
มีหลากหลายทีเดียว เดี๋ยวก็จะเฉากันซะก่อน แล้วจะเอาไงกันดีเนี่ย เลยเกิดมาตอนช่วงที่ เป็นโสเภณีก็มีเป็นกระเทยก็มี
โอ้
เป็นผู้หญิงธรรมดาก็มี เป็นสุนัขก็ตั้ง 2,000 ชาติ
โอ้โห
ทีละ 2,000
โอ้
เป็นสุนัขตัวผู้ก็ไม่เป็น เป็นตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อะไรเยอะแยะ ไปหมดเลย กำลังอยู่ระหว่างชั่งใจว่า จะเอากันยังไงจะเล่ายังไงดี หรือจะตัดผ่านไปเลยเนี่ย มันขุม ใหญ่ขุม ขนาดขุมย่อยก็ยัง
ครับอืม
เจ้าชู้ทั้งหลายคงเฉาไว้หน่อยนึงแหละ
อ๋อ
แต่มันไม่เลิกหรอก
โอ้
ไม่เลิกเจ้าชู้หรอกแต่มันเฉาไปหน่อยตอนได้ยิน
อ๋อ อ๋อ
ต้องเปิดฟังบ่อยๆเอาไว้
ครับ
ไปหาเรื่องนะว่าจะเอาไง
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย